แต่ในนี้ลีลา สวัสดีค่ะ กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะ บ่ายนี้เราอยู่ที่ร้าน แฟบ Chicken Express at เอ่อ and Farm ตั้งอยู่ข้างๆกับ เอ็ม เค ตั้งอยู่ข้างๆ เอ็ม เค นะ Seacon Square ชั้นสี่ ตามนี้ ไม่พูดเยอะแล้วหิว พอดีได้ รางวัลจาก Facebook จากเพจ King Kong
อืม
ก็ทาง King Kong ก็ เอ่อให้เอามากินเห็ดทรัฟเฟิล เป็นซุป เอ่อเขาเรียกอะไรอะมันบด
อืม
มันคือมันบด เห็ดทรัฟเฟิล
อืม
เคยกินแต่เห็ดเข็มทองก็ คราวนี้ก็ลองดูมาร้อนๆเลยเนี่ยอุ่นๆ
โอ้
มีความ creamy ไหม มีความ creamy ไหม
อืม
เนี่ยดูดิ
อืมอืม
นะ หอมมากจะบอกว่าหอมมาก
อืม
เนี่ย เป็นมันบดแบบครีมครีมอะนะ ไม่ใช่มันบดแบบแห้งๆ
อืม
และเป็นเห็ดทรัฟเฟิลด้วย ในชีวิตก็ไม่เคยกินหรอกไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง แต่ วันนี้จะได้กินแล้ว
อืม
อืม อร่อยมากอ่ะ ดูสุขภาพดีดูแบบ อร่อยมาก กราบขอบพระคุณคิงคองมากเลยที่แบบ ให้มากินกับผัวในวันนี้ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เอ่ยชื่อ ดีจริงๆ อืม ดีมากๆ อุ่นๆนะ เขาให้มันบดกินฟรีแล้ว
อืม
ก็อย่ามากินแต่มันบด <laughs> กินไก่เขาด้วย ร้านนี้เป็นร้านฮาลาลนะ เพราะฉะนั้นเมนูเขาก็จะเป็นไก่เป็นหลัก
อืม
นี่ นี่
มีสั้น
อีโต้มีดสั้นลิดอีโต้มีดสั้น
อ่า
ก็ให้มาหั่นไก่ ก็ให้ก็ให้อีโต้มาหั่นไก่
กลัวกลัวลูกค้า กลัวลูกค้าจะจะทะเลาะกัน
เออ อะ อันนี้ไม่ตายหรอกเฉาะไปก็อย่างมากก็แค่
อืม โอ้โห ดูจากสี
โกบอกว่าให้กินมือ
ดูดูจากสีอะ
แต่ดูด้วยว่าร้อนๆเลยคือเป็นไก่ครึ่งตัวที่ใหญ่มากแล้วก็ จะพูดว่าไงอะ เนี่ย ไก่ออกมาประมาณเนี้ย สับหมูไม่ขาดนะ โกบอกให้กินมือแต่มันร้อนมาขอโทษที
อืม กลัวมันจะไม่ได้อารมณ์
มีความ ถ้ามันจะตีหน้ากล้องนะ เนี่ย ไก่มาร้อนๆเลยอะ ราคาสองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะเป็นไก่ย่างครึ่งตัว แล้วก็มีเครื่องเคียง
หอม คือ
น่าจะเป็นมายองเนสหรือเปล่า อะไรสักอย่างหนึ่งเอามาแปะไว้ก่อน แล้วก็มีสลัดมาให้หนึ่งชาม
อืม
เขา ใส่มาใน
กะลา
ถ้วยไม้แล้วก็เขียงไม้
อ๋อกะลา อืม
อ๋อเขามีซอสอันนี้ให้ด้วยเนี่ย
อืม
ซอสราดไก่
เออลองดูดิลองใส่เลย
กินทีละอย่าง กินไก่ก่อน
อืม
อืม ไก่อร่อยอ่ะ มันอร่อยแบบ เหมือนในที่เขาหมักไว้มัน มันพูดไงดีอ่ะ
น้องนี้น้องนี้
เคยแต่ลากไปกินในน้ำนะคะเพราะฉะนั้น พอไปกินบนบกแล้วมันก็จะร้อนเนี่ย
อืม
เอาอีโต้ลองไว้เลย ดีมากอ่ะ คือแบบ สะใจอ่ะ ไม่ได้กินไก่นานแล้วด้วย อืม อืม
อืม
อืมไก่เนื้อนุ่มรสชาติดี มันเป็นไก่ที่เนื้อแน่นแล้วก็ มันไม่ได้มาแห้งๆนะมันมาแบบฉ่ำๆเป็นไก่ฉ่ำๆเขาซื้อมีดอีโต้ที่ร้านไหนเนี่ยฉันชอบจังเลยอ่ะ
อืม อ่าคมเรีย
ไม่มันมันน่ารักอะ มันเป็น มันเป็นมีดอีโต้ที่ ไม่น่ากลัวเลยอ่ะตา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  อร่อยใช้ได้เลย
อืม
Chicken Express and Farm Seacon Square ชั้นสี่
อืม
อันนี้เป็นสลัด อืม
น้ำน้ำอะไรนะ
อืม มีมันบดทรัฟเฟิลแล้ว แล้วก็มีไก่ย่างครึ่งตัวแล้ว ก็เลยสั่งน้ำมา ก็มีไม่รู้ดิมันเป็นเหมือนแบบเป็น signature น้ำเขาอะ
อืม
ฝั่งนี้คือน้ำสับปะรด อันนี้คือน้ำทับทิม สับปะรด อืม ดีเลยอะ เหมือนเขาปั่นอะไรใส่ลงมาด้วย
อืม
เหมือนสะระแหน่สะระแหน่หรือมิ้นท์
มิ้นท์น่าจะเป็นมิ้นท์
น่าจะเป็นมิ้นท์นะ เป็นสับปะรดปั่นกับมิ้นท์มายังไม่แน่ใจนะเหมือนกันนะ
อ่า อ่า
แต่ดีอะสดชื่น
อืม
ส่วนอันนี้เป็นน้ำทับทิม อุ๊ย น้ำทับทิมกลิ่นทับทิมตีขึ้นมาเลยอะ ถือว่าดีเลยอะ ขอบคุณเพจคิงคองมากนะคะ ที่อุตส่าห์ให้ ให้มาแดกฟรี <laughs> เอาเขาแจกแดกฟรีจริงๆที่เพจเนี้ยอืม
เหรออ๋อ
มาแจกแดกฟรีเนี่ย นี่ก็คือได้มากินวันนี้มันบดทรัฟเฟิลอร่อยมากค่ะ ไก่ย่างก็คือดีมากเลยเหมือนกัน แล้วที่สำคัญ มีดอิโต้อันนี้ซื้อได้จากที่ไหน <laughs> กรุณาบอกด้วย จะเอาไว้เสียบบนหัวนอนไว้ไว้ไว้ขู่ผัวตอนกลางคืน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกินทุกที่ขี้ทุกปั๊มที่ร้าน Chicken Express and Farm at เอ่อ and Farm Seacon Square ชั้น สี่ อยู่ติดกับ เอ็ม เค เลย ขอบพระคุณค่ะ